สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันกับLuiNee Channel คือเก่านะครับเด้อ มื้อนี้ได้ปลาส้มแผ่นมาสู่พี่น้องครับผม อันนี้ของฝากจากเมืองไทยครับ แต่ว่ามื้อนี้จะกินดิบให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม นี่ที่เด็ดเฮา พริกเขียวครับ สดๆ ครับ กระเทียม สี่ห้าหัวครับ ไป มาลองมาดู ปลาส้มแผ่นเนี่ยมันจะแซ่บบ่ครับผม แต่มันก็เป็นแล้วล่ะครับ แต่อาจจะบ่เป็นหลายปานใด เอา นี่เลย ไม่ยากเลยเหรอพี่น้อง ได้กินบ่ครับ โอ้ย เทถุงหนึ่งก่อนนะพี่น้องเด้อ เทเบิดมันสิกินบ่เบิดครับ แต่ถุงหนึ่งก็จะกินเบิดบ่พี่น้องเอ้ย บ่ครับผม ปลาส้มแผ่น เอาอันนี้เอาไปนี่ก่อน มื้อนี้กินดิบเด้อ ขออนุญาตกินดิบเด้อพี่น้องเด้อ ลองครับ โดนๆ กินเทื่อครับพี่น้อง เขาจะเอาใบหยังใส่ ตองกล้วย กับข้าวเหนียวพี่น้อง กับข้าวเหนียว มาครับ มา เจอ FC มา FC เก่ามาเด้อครับ มาเด้อ พี่น้องสุขุสุคนมาครับ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ กับพริกสดบาดเนี่ย โอ้ เดี๋ยวชิมก่อน ส้มแซ่บจ้ะล่ะพี่น้อง เฮ้ยครับ อื้อหือ เพียวๆ ยายเพิ่นซื้อมาฝากพี่น้อง ใช่ปะ ผสมปลาหยังครับ ผู้ใดฮู้ก็พิมพ์บอกกันด้วยครับเด้อ หาหน่อยมาก่อน ครับ กินแต่มันครับ แนวกินกะหลายอย่างอยู่ เอาไปกินแต่ส้ม ส้มไม่ใช่นะครับ เริ่มเผ็ดละ ข้าวก็ฮ้อน ให้พี่น้อง เห็นเขาเจ้ากิน ข้าวก็ฮ้อน บักพริกก็เผ็ด บ่เห็นเขาเจ้ากิน กินไปแต่แซ่บนะครับ ขึ้นหูหินๆ เลย พริก เบิดสามหน่วย เหงื่อสัดออกเลยพี่น้องเอ้ย ข่อยเผ็ด กระเทียมบ่แม่นธรรมดาเลยพี่น้อง เผ็ดคือกัน ส้มดิบ ครับ เห็นบ่ ส้มปลาย เขาไปเขียนบอกครับว่าส้มปลายอะ บ่ได้มารีวิวให้เพิ่นนะครับ แต่มันแซ่บอยู่อะ ข้าวก็ฮ้อน เดี๋ยวเด้อ กัดครึ่งนะบ่ หอม ถุงหนึ่งก็ห้าก้อน ห้าแผ่นพี่น้อง ครับ ให้กินพริกสดได้เก่งครับ ขออนุญาตกินน้ำก่อนแป๊บนึงครับ สุดๆ บ่รอดพี่น้องเอ้ย เผ็ดหลาย ขนาดพริกเขียวนะครับนี่นะ แซ่บครับ แซ่บ อยู่เมืองไทยเฮาซื้อมากินนะครับเด้อ แซ่บ ได้การอยู่ครับ กินกับพริกสด ไปกินคาต้นเลยครับ แฮงแซ่บ โอเคอยู่ครับเนี่ย แต่ว่า LuiNee จะเป็นคนที่กินเผ็ดบ่ค่อยได้ครับ กินได้ส่ำที่เห็นล่ะครับผม บ่ฝืนนะครับเด้อ มันเผ็ด คันลมออกหูนี่แม่นเลยพี่น้องเอ้ย มันจะเป็นทำไม เราต้องพอ เดี๋ยวมันจะน็อกกลางคลิปครับ โอเคครับผม มันหอมหมกอิ่มละ มันมีหยังหลายพี่น้อง เห็นเขาเจ้ากิน มันจะแซ่บ แต่ว่าก็แซ่บอีหลี แต่ว่ากินบักพริกบ่ได้ซื่อครับผม กินบ่เบิดปานใด เว้าบ่สุภาพปานใดกะอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับเด้อ คลิปนี้ก็ขอบพระคุณครับ เลิฟยูครับผม